เนี่ยมันทำให้ผมสามารถแจกแจง ไอ้ประสบการณ์ที่ตัวเองไปชมพิพิธภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ในแวบหนึ่งก็รู้สึกชื่นชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่ได้เคยไปคือมันทำให้เกิดความชัดเจนคือผมเนี่ยเข้าพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่เด็กแล้วพิพิธภัณฑ์แรกเนี่ยคือเข้าใจว่าสามพระยาที่อยุธยาและประสบการณ์ที่ชัดมากคือง่วง มากเลยครับตอนนั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรแต่ว่ารู้สึกว่ามันง่วงคือผู้ใหญ่พาไป และหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย ผมว่าผมก็จะไปนครศรีธรรมราชพระนคร น่านหลายๆที่ ก็คือง่วง แต่ว่าเวลาเรานึกย้อนก็คือว่าเสียงของพิพิธภัณฑ์ตรงนี้มันจะคงที่คือถ้าไป สถานแห่งชาติเนี่ย เขาจะไม่พยายามตื่นเต้นใช่ไหมครับคือ ล่าสุดนี้เทียบกันคือที่นครศรีธรรมราชนี่มี พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของนครกับตัวของเทศบาลนครซึ่ง อันนี้เป็นสกุลใหม่คือมีประเภทแบบว่านั่ง ประสบการณ์นั่งเรือเดินสมุทรแล้วมีโยกไปโยกมามีเสียงน้ำมีน้ำกระเซ็นอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นสกุลของสุพรรณ ซึ่งอันนี้ผมว่าที่สุพรรณเนี่ยประเภทว่าเดินผ่านหน้าบ้าน ชาติพันธุ์นี้ก็จะมีเสียงพูดเงี้ยอันนี้ไม่เหมือนพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่ไหนเลยคือเป็นแห่งชาติซึ่งไม่เหมือนแห่งชาติ คือผมว่าบางครั้งอย่างที่คนพูดถึงเรื่องหัวตะเข้นี่ผมเห็นด้วยนะครับคือว่าความพยายามที่จะดึงดูด ผู้ชมมากเกินไปน่าสนใจมากเกินไปเนี่ยบางครั้งมันทำลายไอ้ voice หรือน้ำเสียงของพิพิธภัณฑ์ที่พึงจะเป็น แห่งชาติทั้งหลายเนี่ยถ้าคุณไปดูเนี่ยบางครั้งมันที่มันน่าเบื่อมากร้อนไม่มีแอร์แต่ว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย คุณจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แหละแต่ถ้าเกิดคุณอยากดูโบราณวัตถุซึ่งไปดูที่ไหนไม่ได้เนี่ย คุณต้องยอมง่วงคุณต้องเข้าไปดูอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าพิพิธภัณฑ์ที่พยายามทำให้ดูน่าสนใจเนี่ยตอนหลังเนี่ยกลายเป็น เบื่อนะ รำคาญ เดินผ่านแล้วเดี๋ยวมีเสียงภาษา ชาติพันธุ์อะไรแวบขึ้นมาแล้วก็มีเรือโยกมีน้ำฉีดอะไรเงี้ยผมว่า มันจะน่าสนใจไปถึงไหน คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่า อย่างเงี้ยไปครั้งเดียว ไม่อยากไปแล้วเพราะว่า เดี๋ยวมันต้องมีเกมให้เราเล่นอะไรสักอย่างเงี้ย ผมว่า เป็นตัวของตัวเองก็ดีนะคือชุมชนเนี้ยเปิดแบบเนี้ย ฉันจะแสดงแบบเนี้ยฉันจะพูดแบบเนี้ย แล้วคนก็จะจำได้อย่างถ้าท้องถิ่นอย่างที่ยี่สานที่สมุทรสงครามใช่ไหมอันนี้นานนะ แล้วก็ ไม่ค่อยมี ไม่มีพวก interactive อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเรายังไปดูอะแม้ว่าบางทีเราผ่านไปจะไปกินปูอย่างเงี้ยเราก็หรือว่าดู พิพิธภัณฑ์ซะหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าบางทีอาจจะไม่ต้องพยายามแบบ คาดหวังสูงสำหรับผู้ชมพิพิธภัณฑ์ไหมครับบางทีเดี๋ยวมันก็มาเองอะมันผ่านทางนี้มัน นึกอะไรไม่ออกก็เดี๋ยวเที่ยวชมแต่ว่าถ้ามันยังอยู่ตรงนั้นเรื่อยไปเนี่ยยังไงเราก็อาจจะชมซ้ำแต่ว่า บางครั้งกลายเป็นว่าความพยายามจะน่าสนใจออกแบบ การเรียนรู้มากไปบางทีมันเหมือนกับ พยายามโฆษณาหรือเปล่าหมายถึงว่ายิ่งโฆษณามากบางทีก็แลน่าเบื่อเพราะว่าทุกที่ก็จะทำแบบเดียวกัน เทคนิคใหม่ๆในการมีเซ็นเซอร์มี motion อะไรเงี้ย ผม ขอบคุณอาจารย์เลยต่อไปนี้ผมก็จะรู้สึกว่า มันรู้สึกสถานแห่งชาติมันเป็น nostalgia คือว่าเข้าไปทีไรเราก็จะได้ประสบการณ์ เดิมๆใช่เราก็จะง่วงเหมือนเดิมแล้วเราก็จะเปิดแผ่นพับดู แล้วเราก็จะรู้สึกคิดถึงคุณตาคุณยายที่แบบพาเราไปเนี่ยผมว่า บางทีมันก็ไม่ได้เลวร้ายบางทีมันทำให้เรารู้สึก เป็นเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยครับ
คือแชร์ดีเพิ่มหนึ่งนิดหนึ่งคือเรื่องประสบการณ์ในพันผมจำได้ว่าตอนที่ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาสร้างขึ้นปีไหนจำไม่ได้นะฮะเป็นที่ตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่าเข้าใจว่ามีไอ้พวก interactive เป็นที่แรกเลยใช่ไหมครับ อันนั้นเรียกว่าท้องถิ่นได้ไหมไม่ใช่ท้องถิ่นหรอก ญี่ปุ่นให้ตังค์แต่ว่าท้องถิ่นนะเรื่องอยุธยาแต่เป็นผูกโยงประวัติศาสตร์ศูนย์กลางตลอดเวลา anyway คือว่าประเด็นคือว่าไอ้พวกอะไรที่มัน spectacular มากๆเนี่ยหรือไอ้พวกเครื่องมือที่มันเยอะเนี่ยคือบางทีไอ้เครื่องมือเนี่ย ไอ้พวกอะไรวะเนี่ย ความตื่นเต้นเนี่ยมันไปกลบตัวเนื้อหาหมดบางทีนะฮะมันมีภาษาละครเรียกรูปแบบ ไปกลบสิ่งที่จะพูดหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าเห็นด้วยกับอาจารย์พี่ออสว่ามันบางทีมันก็ แล้วบางทีผมคิดว่าคือคนคาดหวังมากขึ้นด้วยนะไปพิพิธภัณฑ์นี้แล้วโอ้โหแม่งอุปกรณ์เครื่องเล่นเยอะมากขนาดนี้คราวหน้ากูคาดหวังมากกว่านี้อะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวพี่ต้องไป พาตัวเองไปเรื่อยๆจนแบบว่า กลายเป็นเหมือนแบบการละครโรมันที่ล่มสลายไปพร้อมกับอาณาจักรโรมันคือทดน้ำเข้ามาในโรงละครเพื่อเล่นเรือรบกันอะไรเงี้ย นะครับก็คือผมคิดว่า มันควรเป็นแหล่งเรียนรู้แหละแต่ว่าไอ้การเลือกวิธีการเข้ามาใช้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นแหละคือบางทีถ้ามันเยอะเกินไปมันก็มากลบตัวเนื้อหาเช่นกัน ครับผม พี่เอกครับ ข้างหลังแดง
คือเมื่อกี้กล่าวถึงพชพระนครกล่าวถึงอะไรหลายที่ผมว่ามันเป็นตัวสะท้อนที่ดีว่า เรามองพิพิธภัณฑ์อยู่ ในสายตาของใครเพราะว่าผมคิดว่าอย่างพช ของกรมศิลป์เนี่ยอย่างเจ้าสามพระยาหรือพชพระนครเนี่ยสมัยนั้นเป็นยุคที่เขามองพิพิธภัณฑ์ในฐานะของ อยู่ในกรอบของประวัติศาสตร์ศิลป์ และโบราณคดีเพราะฉะนั้น จุดประสงค์เขาไม่ได้เพื่อการเรียนรู้ไม่ได้เพื่อการศึกษาไม่ได้เพื่ออะไรแต่เพื่อการจำแนกของตามศิลปะ แล้วก็เน้นวัตถุเป็นหลักซึ่งมันหมายความว่า เราจะมา judge โดยการว่ามันไม่ได้เป็นการ educational purpose ไม่ได้เพราะว่าจุดประสงค์เขาเป็นเพื่อcollection base และเป็นเรื่องของ art history เรื่องของอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นว่าพออีกประเภทหนึ่งต่อมาก็จะเป็นพวก ยุคร่วมหลังๆที่มันมองเป็นพิพิธภัณฑ์เล่าเรื่องอย่างเช่นอู่ทองที่เราพูดถึงหรือ นครศรีธรรมราชซึ่งมันหมายความว่าเราเอา put ไอ้ objective ของ museum เนี้ยไปอยู่ในบริบทของการเรียนรู้เป็น educational purpose ซึ่งอันนี้ก็คุณจะเล่าเรื่อง storytelling แล้วก็ มันส่วนใหญ่ก็จะมองอยู่ในเรื่องของอยู่ในสาขาของ anthropology เป็นหลัก แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่เมื่อกี้พูด อยู่ก็คือว่าพิพิธภัณฑ์ชุมชนทั้งหลาย community museum เนี่ย มันก็ถูกพูดอยู่ในสาขารัฐศาสนศาสตร์ก็คือ คุณไม่มองในเรื่องของการ จัดของตาม collection ไม่ได้มองถึงเรื่องการ storytelling มากกว่าการ สร้าง community สร้างชุมชนให้เข้มแข็งผมคิดว่ามันจริงๆมันคือจำแนกตามสาขาแล้วก็อย่าเอาไปตัดสินเช่นพิพิธภัณฑ์ชุมชนก็อย่ามาจะตัดสินว่าของมันจะสวยงามหรือจะเล่าเรื่องอะไรได้มากขนาดไหนอะไรเงี้ย
อะไรเราสงสัยในเชิงประวัติศาสตร์อะตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอที่พิพิธภัณฑ์มันกลายเป็นคำตอบ เยอะแยะมากมายมหาศาลมากเลยนะพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ยคือรู้สึกว่า คือชุมชนจะล่มสลายก็พิพิธภัณฑ์ชุมชนจะบอกว่าฉันเป็นทุกข์ฉัน suffer ก็พิพิธภัณฑ์ฉันอยากจะพัฒนาชุมชนก็พิพิธภัณฑ์อีกอะไรเงี้ยคือเราแบบเราก็เรียกร้องจากพิพิธภัณฑ์เยอะมากเลยเรารู้สึกว่าพิพิธภัณฑ์มันอาจจะถูกขังอยู่ภายใต้นิยามซึ่งเรา add เข้าไปเรื่อยๆอะปลายเปิดอะ แล้ว ตอนหลังมันจะระเบิดตัวเองไหมหรือว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยแล้วมันสังคมไทยมันไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วเหรอหลังจากวัดมาแล้วเนี่ยมันกระโดดตุ๊บมาเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ไงก็ไม่รู้อะในเชิงประวัติศาสตร์สังคมของมันเองอะนะคะ ตอนนี้แบบเท่าที่ฟังดูมัน
อันนี้ถามหรือเปล่าฮะ
มีคำตอบไหมครับ
คือถ้าถามก็จะบอกว่าไม่ทราบ มีใครถามอะไรไหมฮะ
น่าสนุกมากนะครับวันนี้ มีคำถามมีอะไรมึนๆเยอะไปหมด อาจารย์ครับ อาจารย์มี feedback ครับไหมครับ
ก็ ไม่มีอะไรครับก็ขอบคุณมากๆที่มาฟังแล้วก็ผมจากที่แลกเปลี่ยนนี่ผมได้เรียนรู้หลายอย่างนะฮะโดยเฉพาะ มุมมองของคนที่เป็นนักปฏิบัติการ ออกแบบหรือว่าทำงานด้านพิพิธภัณฑ์จริงๆนะฮะคือผมอย่างที่เรียนให้ทราบตอนแรกอ่ะผมไม่ได้ทำตรงๆนะฮะ แค่มีอะไรเกี่ยวข้องอยู่บ้างเท่านั้นเองก็ดีใจนะอยากให้มีเวทีลักษณะนี้อยู่เรื่อยๆนะฮะอาจจะไม่ต้องเป็นทางการหรืออะไรก็ได้ เพราะว่าคืออย่างนี้ฮะมีประเด็นหนึ่งที่พูดอยู่เหมือนกันตอนนี้ผมเล่าเรื่องของการศึกษาถ้ายังพอจำได้เนี่ยนะฮะประเทศนี้เป็นประเทศประหลาดนะฮะ ทั้งๆที่ไม่ค่อยมีหลักสูตรให้เรียนนะ มีอยู่ที่สองที่นะก็ยังจะแข่งกัน ก็ไม่ช่วยกัน นะฮะเพราะนั้นในวงการวิชาชีพเนี่ยควรจะช่วยกันนะฮะ อย่าแข่งกันมากนะฮะ แลกเปลี่ยนกันบ่อยๆอย่าคิดว่าต้องไปคือไปบิดงานก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่หมายว่านอกเวลานั้นนะควรจะแลกเปลี่ยนกันบ้างนะฮะเพราะท่านไม่มีทางที่ท่านจะเรียนรู้ได้หรอกครับจากวิชาการเนี่ยเพราะวิชาการมันไม่ค่อยมีฮะ มันไม่มีคนทำนะฮะท่านก็ต้องแลกเปลี่ยนกันเองท่านต้องขวนขวายหาแล้วมาแลกกัน นะฮะหรือว่าไปหาใครมาพูดให้ท่านฟังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อยากให้เกิดแบบนี้บ่อยๆนะก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เทียมสูรย์มากนะครับที่มาให้ความรู้เราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยว